สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ reset ลีก PVP เรียบร้อยนะครับ ruby ได้มาจัดสรรปันส่วนเอาให้เรียบร้อยนะครับ อยากจัด Ranger อยากจัดเกียร์ครับ ใครจะการันตีแล้วก็จัดได้เลยนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปแล้วครับเน้นตลอดรอบนี้นะว่าเกียร์มันดีนะครับ แต่ว่าดูค่อนข้างจะออกยากนิดนึงใครได้เกียร์ดีๆก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วน Ranger ผมเพิ่งมาได้ทิ้งท้ายอ่ะเมื่อวานเกมแจกตกกระชาก3ใบวันนี้ก็แจกนะวันนี้แจก3ใบอ่ะผมได้เก็บละ ได้เก็บไปเปิดแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ 10 โมงเช้าครับ spoil ตัวละครอีก1ตัวนะก็คือซังกะนะครับอันนี้ตามคาดผมเดาไว้แล้วว่าน่าจะมีซังกะมาอีก1ตัวครับแต่ว่าอื่นๆเพิ่มเติมก็ยังไม่รู้นะครับยังเหลืออีก2ตัวนะก็คือตัวรองอีก1ตัวนะครับแล้วก็ ตัวแจกฟรีอีก1ตัวเดี๋ยวคลิปนี้มาคุยเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะครับ ตุกาชาเพิ่ม rate นะครับ เสียงนะครับ เมื่อวานนะ stream แย่เลยครับเดี๋ยววันนี้ดูอีกทีนึงนะว่าเสียงผมจะยังไหวไหมนะครับเพราะว่าแฟนจับ swab นะครับ อินฟูเอครับผมเป็นไข้หวัดใหญ่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยแต่ว่าเหมือนแบบไม่ได้แบบรับเชื้อโดยตรง มั้งก็เลยแบบไม่ได้เป็นหนักมากหนักแหละแต่ว่าไม่ได้หนักมากก็เลยไม่รู้ว่าเย็นนี้จะไหวไหมนะครับ ตุกาชานะก็เพิ่ม rate อยู่นะครับ Ranger ของเดือนนี้แล้วก็เกียร์นะใครพร้อมอยากจัดอยู่นะโดยเฉพาะแพ็ค11 ปีครึ่งครับจะอยู่ถึงแค่ วันอังคารนี้เท่านั้นนะก็ใครจะเติมครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30% เลยนะครับทั้ง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยครับถ้าเกี่ยวต้องหา iPhone iPad เปิดกระชากดรับ Ruby นะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายรับเติมเกมอื่นราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับอยากได้แนะนำเกมปลอดภัยถูกรวดเร็ว ACK นะครับเป็นเจ้าที่คนในเกม Ranger ไปเติมกันเยอะก็ไปจัดกันได้ครับขอได้ Ranger เกียร์แพ็คแจ่มๆจากร้าน ACK นะครับ กูเทพนะครับรูโดกับเอนจินเมื่อวาน stream เห็นมีเพื่อนๆบอกว่ารู้สายรู้ธาตุแล้วยังไม่น่าจะรู้นะตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นการคาดเดาอยู่นะครับเพราะว่าผมไปถามแล้วไม่มี spoil นะครับยังไม่มี spoil แบบ 100% จากทางการนะครับก็คือตามที่เห็นเลยฉะนั้นเนี่ยน่าจะยังเป็นการคาดเดาอยู่นะซึ่งผมดูจากวิดีโอแล้วผมก็ยังรู้สึกว่า ลูโดน่าจะยังเป็นสายพลังนะส่วนตัวนะผมเห็นตำแหน่งอ่ะมันกักมันน่าจะเป็น tank support หรืออาจจะออกเป็นว่องไวก็ได้เพราะว่าว่องไวเดี๋ยวนี้มันจะเป็น ตำแหน่งเดียวกับ tank support แล้วอะก็คือประมาณ180 200 200 นิดๆประมาณนี้นะครับแต่ดูแล้วว่าผมยังไม่เห็น cri ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสายพลังมั้งนะส่วนตัวผมคิดว่าลูโดอาจจะเป็นสายพลังธาตุน้ำเพราะผมคิดว่ามันน่าจะวน loop เหมือน รอบโคโรโบ สูตรลับตำรับ dungeon ผมคิดว่ามันน่าจะไปเป็นทางนั้นนะครับ อื่นๆนะก็ดูเคลื่อนที่ไวดู skill ใช้ได้ยังไม่ได้ดูหวือหวาอะไรมากมายนะเพราะว่ายังไม่เห็นอื่นๆนะว่ายังไงครับส่วน Engine นะครับ Engine เนี่ยเราเห็นตี splash เราเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นไหวพริบแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นธาตุไม้เพราะว่าธาตุไม้มันหายไปนะครับจริงๆปีนี้จะต้องเป็นปีของธาตุไม้ ฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะต้อง ยึดธาตุไม้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็เรื่องของ damage skill แอบมียิกยักยิกยักนิดนึงแล้วก็คือลอยไปบนฟ้าเนี่ยก็ต้องดูก่อนนะครับว่ามันจะ มีปัญหาไหมนะครับ มันอาจจะคล้ายด็อกเตอร์เซโนไหมที่เดินก็ดูเดินช้านะครับแต่ว่า <clears throat> Engine ผมว่าดูเคลื่อนที่ไวกว่านิดนึงนะส่วนท่าไล่เวทก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเฮ้ยอย่าให้มันช้ามากเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะแล้วก็ลุ้นให้มันมีอื่นๆให้มันดีนะครับส่วนตัวรองนะครับตัวรองสังกะเพิ่มเข้ามาก็ยังไม่เห็นอะไรเพิ่มเติมนะแล้วก็เราก็คงไม่ได้คาดหวัง อะไรมากมายครับจากตัวรองนะครับ ส่วนตัวรองอีกหนึ่งตัวผมเดาว่าเป็นเซมิล ผมเดาว่าเป็นเซมิลนะแล้วก็ตัวแจกน่าจะเป็นริโยะเพราะว่าริโยะเนี่ยเหมือนไปดูคร่าวๆเหมือนเขาจริงๆเขาเป็นตัวร้ายที่ แฝงตัวอยู่ในกลุ่มนักเก็บกวาดใช่ไหม ใครรู้มาบอกหน่อยผมเลยคิดว่าตัวริโยะเนี่ยน่าจะเป็นตัวแจกธาตุไฟเพราะหัวแดงใช่ไหมแล้วก็ไปเป็นตัว raid boss โคโลโบฉะนั้นเบื้องต้นเป็นประมาณนี้นะครับ โคโลโบเน้นย้ำอีกครั้งครับมาวันอังคารนี้นะอังคาร30นะครับเซิร์ฟปิดตี 4กำหนดการเปิดเซิร์ฟ10โมงเช้าอาจจะลงจะเลื่อนก็ไม่นานมากนักนะเพราะว่าเข้ารอบโคโลโบจะเปิดค่อนข้างไวอาจจะเปิด10โมงเช้าเลยก็ได้นะครับส่วนรอบนี้ความเก่งกาจไม่ค่อยอยากให้คาดหวังมากนักผมคิดว่า น่าจะเทไปธันวานะครับเอาเมื่อวานคุยกันใน stream นะก็จะมี เพื่อนๆมีมุมมองว่า โคโลโบไม่ดังก็ไม่เก่งหรอก ผมว่าไม่จริงเพราะว่าเกม LINE Rangers นะครับ บางเรื่องมาดังๆแล้วไม่เก่งก็มีนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องที่มันไม่ดังแล้วมันมาเก่งอ่ะก็มีคือเกมก็จะได้กำไรเยอะนะเพราะว่าโคโลโบไม่ดังราคาก็ไม่สูงใช่ไหมพอเก่งปุ๊บอ่ะคือง่ายๆอ่ะเก่งปุ๊บอ่ะคนก็ต้องเปิดมาใช้งานอยู่แล้วนะครับเกมก็จะได้กำไรจากตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะฉะนั้นเนี่ยแอบไปรู้เรื่องของความเก่งแล้วกันแต่ผมก็ยังมองว่า combo อาจจะยังไม่ใช่ไหมเพราะว่า โคโลโบเนี่ย combo หลักมันจะเป็น หยุด 5 กับแร่พันธุ์ใช่ไหมหมายถึง combo ตึงๆนะครับ ซึ่งรอบที่แล้วอ่ะมันเพิ่มแร่พันธุ์ไปแล้ว มันไม่ออกซ้ำนะครับเกมก็จะไม่ออกซ้ำแล้วก็ไม่เคยออกซ้ำแบบโดยตรงนะในความสามารถ hyper นะครับ ก็เลยคิดว่า อาจจะเป็นหยุด 5 ไหม หรือหยุด 5 จะไปโผล่ที่เดือนธันวา เดี๋ยวต้องรอดู ฉะนั้นเนี่ยรอบนี้ผมเลยคิดว่าเฮ้ย combo ไม่น่าจะมีไหม อาจจะเหมือนแบบ สูตรลับตำรับ dungeon เลยก็คือโคลนเพื่อนฉะนั้นในรอบนี้ผมคิดว่า ความสามารถนะทำใจล่วงหน้านะล่างโคลน โคลนเพื่อนออกปฏิบัติการหรือจะเป็นความสามารถใหม่ อันนี้เดี๋ยวรอดูแต่ผมคิดว่ารอบนี้ยังไม่ค่อยคาดหวังในเรื่องของ combo ขอแค่ให้ Ranger มันใช้งานได้ดี ซึ่งในปีนี้เอาตรงๆนะ มาซิลไม่มี combo นะก็ใช้ดีครับโยซากุระเนี่ยก็เป็นตัวของ ตัวนี้ชิองเนี่ยก็ใช้ดีพวกนี้ก็ถือว่าใช้ดีนะผมเองก็ติดทีมนะครับแต่ถ้าเกิดมี combo แน่นอนนะมี combo มันก็ใช้ดีกว่านะก็เพื่อนๆคิดเห็นไงก็มาคอมเมนต์บอกแล้วกันนะคือผมก็ยังไม่ค่อยได้คาดหวังมากนะขอให้ตัว Ranger มันเก่งใช้งานได้ดีโดยพื้นฐานก่อนละกันนะครับ ส่วนตัวนี้ผมเปิดได้โอ้โหแล้วดวงแบบมาบทจะมานะเอาจริงๆนะคือเปิดแบบว่าอ่ะตั๋วมี5ใบก็คือแบบหมดดากเลยอ่ะผมเปิดแบบหมดดากเลยเพราะว่ามีอยู่2ตั๋วใช่ไหม มีอยู่2ตั๋วนะครับแล้วก็เกมเมื่อวานแจกมา3ใบครับ ก็เปิดเลยครับมาเฉยเลยครับ พอมาเฉยเลยปุ๊บเนี่ยกบม่วงเนี่ยผมมีอยู่17ตัวนะครับผมขาดอยู่อีก3ใช่ไหม ได้ตัวเพิ่มเติมนะครับขาดอีก3นะครับตรงนี้ผมเถียงใจขาดดิ้นนะเพราะผมก็ มองระบบตัวเกมนะครับว่าทุกอย่างมันเป็นการสุ่มจริงๆนะครับตรงนี้ผมสุ่มไป3ครั้งผมได้กบแดง1ตัวได้กบม่วง2ตัวนะผมได้กบม่วงจากตรงนี้2ตัวนะครับแล้วผมไปเปิด ตู้กบ ผมไปเปิดตู้กบ แล้วกลายเป็นว่าเกมแม่งให้กบ9ดาวผมมาเปิด2รอบนะ ได้กบ9ดาวมา2ตัวกลายเป็นโชคดีไปเลยครับกลายว่าตอนนี้ผมมีกบ9ดาวอยู่4ตัวเลยนะ เดี๋ยวผมก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะเก็บไปปั้นแม็กตัวไหนครับคิดว่าน่าจะเป็นโคลาโบธันวาแล้วเพราะว่าในส่วนของพฤศจิผมก็ไม่มั่นใจแล้วนะว่ายังไงครับส่วนเดือนหน้าก็ ถ้าไม่มี combo ผมไม่ปั้นละผมให้โควต้าไปแล้วตัวชิองนะครับส่วนตัวนี้ปั้นมาเดี๋ยวดูสิ ปั้นมาแล้วเป็นไงบ้างนะครับก็น่าจะจบมา3เมื่อคืนผมไม่ได้เล่นเลยนะ PVP ครับพอป่วยปุ๊บหลับเลยครับทุก ID ผมแค่เข้าเกมมารับ3ตั๋ว นะครับ อันเนี้ยตั้งรับยังไม่ได้เห็นอะไรมากนักนะ นะครับ คือเนี่ยโอ้โห ทำไมตึงอย่างนี้ล่ะเพื่อน ทีมโหดมาก อันนี้ผมบอกก่อนนะว่า ถ้าเป็นลีกทั่วๆไปเนี่ยผมว่าอาจจะยังไม่ต้องรีบมากมายนักนะครับสำหรับตัวนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะโผล่มาให้เปิดได้อีกนะครับ ธันวาคมเนี่ยจะเป็นธาตุยอดนิยม นี่โยนบาวช้างเข้าไปครับ ธาตุยอดนิยมเนี่ยจะเป็น Ranger ของปีนี้ซึ่งเราก็จะไป เน้นกันที่แสงมืดนะครับเพราะว่าธาตุปกติน้ำไม้ไฟเนี่ยมันเป็น Ranger ของตัวเกมมันก็จะไม่ได้มีตัวเก่ง นะครับก็จะมีแสงกับมืดนะครับมืดเนี่ยบาวช้างเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเต็งหนึ่งอยู่นะ เพราะว่าเขาให้ข้อมูลมาตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าตัวบาวช้างน่าจะเป็น Ranger ตัวยอดนิยมของปีนี้ นะครับฉะนั้นเนี่ยใครตามล่าบาวช้างอยู่นะครับ อาจจะเปิดเอาพรสวรรค์ใช่ไหม ก็ไปรอลุ้นธันวาคมนะครับปลายปีนะครับ เขาเตรียมผ่านเราหมดแน่นอนครับธันวาคมนี่หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะ จัดการให้ดีๆครับขาดอะไรต้องเปิดอะไรนะครับส่วนตัวแสงเนี่ย โอ้โหเดายากจริงๆเพราะว่ายังไม่เห็นหน้าเห็นตาใครเลยนะครับส่วนมืดเนี่ยพฤศจิน่าจะเป็นมืดใช่ไหม ส่วนตัวแสงเนี่ยผมว่าอาจจะเป็น รอนหรือเปล่า นะครับ ฉะนั้นนะของปีนี้เนี่ยก็คงจะมีแค่โคลาโบธันวานะ คงจะไม่ได้แบบลุ้นอะไรกันมากมายแล้วปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยว่ากันใหม่นะทั้งโคลาโบนะครับแสงมืดนะครับทิศทางใหม่ๆของเกมนะ ปีนี้ก็ตามนี้แล้วนะครับ ถ้าเสียงผมยังพอได้อยู่เดี๋ยวเย็นนี้อาจจะ stream นะแต่ว่าก็คงจะอยู่กันแค่ประมาณสักชั่วโมง หนึ่งนะครับทิ้งท้ายนะ2ทีมทิ้งทวนนะครับ คนเพื่อนๆที่คาเอาไว้นะมาเจอกันได้ครับผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วเพราะว่าได้ยาแล้ว ได้ยาโดยตรงแล้ว หวังว่าจะไม่ได้แบบกินยาแล้วน็อกนะเนี่ยนะผมได้มาผมว่ามันก็เล่นสนุกขึ้นนะ แล้วผมเอาสล็อตออก <laughs> นะเพราะว่าสล็อตมันเป็นแค่ Hyper Max แต่เดี๋ยวดูก่อนมันยังเป็นช่วงทดสอบนะเกมเนี้ยผมแนะนำเพื่อนๆแล้วนะครับว่ามันเป็นเกมแห่งการทดสอบบางคนทดสอบ แบบเดียวกันแต่เห็นผลไม่เหมือนกันก็มีนะของผมมีหลาย ID นะผมว่าเอ้ยตัวนี้มันดีว่ะพอใช้กับอีก ID หนึ่งผมว่าเอ้ยทำไมมันดูไม่ดีวะฉะนั้นเนี่ยเราทดสอบตามฉบับของตัวเองดีกว่าว่าแบบเอ้ยใช้แล้วมันดีนะครับเล่นเองชนะง่ายขึ้นนะครับตั้งรับชนะเยอะนะครับ ลองดูครับปรับกงปรับเกียร์นะครับ นะครับส่วนตัวของไอ้เจ้าบาวแสงโสมเนี่ยข้อดีคือ กระเด็นไหวพริบนั่นแหละนะครับซึ่งมันทำลาย จังหวะศัตรูได้ดีครับเพราะว่า ไหวพริบในเกมโอ้โหตัวตึงทั้งนั้นครับ ส่วนร้อนก็จะใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวปลายปีก็น่าจะหลุดเป็นว่องไวมาเยอะแล้วล่ะมั้งคิดว่านะ ผมคิดว่านะปลายปีไม่รู้ว่าจะมีอะไรพลิกล็อกไหมแต่เนี่ยดูครับ คือถ้าเกิดยังเจอบอทสภาพแบบนี้อยู่นะครับ ตัวเก่า แต่เดินดาหน้าตีอย่างเดียวเลยทำอะไรไม่ได้เลย เนี่ยนะบางคนก็บ่นเยอะนะครับบางคนก็ อาจจะแบบเอ้ยโอเคสนุกอยู่ เจอบอทโหดๆบ้างนะครับของผมก็มองแบบนั้นนะครับว่า ถ้าบอทโหดเนี่ยมันโอเคตรงที่ว่า ตั้งรับเราอ่ะมันจะ ทำให้เรายืนหลีกได้นะครับ แต่ถ้าเกิดบอทมันกากอ่ะโอ้โหเราต้องมานั่งไล่เล่น PVP เพราะผมมันไม่มีเวลาเล่นนะครับของผมเนี่ยส่วนตัวนะผมมองว่าผมอยากให้บอทโหดแหละดีแล้ว นะเพราะว่าบอทมันจะวนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะวนไปเรื่อยๆมันก็จะมีบอทกากบอทกลางบอทเก่งวนไปเรื่อยๆแหละที่เราไปตีเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยนานๆก็จะเจอบอทโหดจะบ้างครับ ที่ผมเล่าใน stream ให้ฟังนะว่าแบบโอ้โหเจอทีมที่มันแบบว่าเกียร์เขาแบบไม่มีอะไรเลยอะ Ranger ดูธรรมดามาก ตีไม่ตายครับเนี่ยไปอัดหน้าป้อมอย่างเงี้ย นี่อย่างเงี้ยแพ้ นี่เขาเตือนเราแล้วนะแต่ว่าบอสเขาอัพมืดนะครับบอสเขาอัพมืดของผมไม่มีอัพมืดด้วย แต่ว่าฝั่งนั้นเนี่ยเขาใช้ไหวพริบทั้งทีมนะเดี๋ยวดูสินี่เนี่ยเขาใช้ไหวพริบทั้งทีมนะมันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ผมพลิกกลับมาชนะได้อยู่นะเขาใช้ไหวพริบทั้งทีมเลยนะครับ โอ้แต่เขาก็ตีหนักจริงๆนะ โอ้โหโหดจริงครับ นี่แตกจริงๆด้วย อันนี้ให้ดูตัวอย่างนะบอทมืดเขา9 แม็กนะครับแล้วก็มีอัพมืดนะครับ แบบนี้คือเชื่อขนมกินหวังผลได้เลยนะเชื่อขนมกินได้เลยครับ เล่นได้ยาวนานนะฉะนั้นเนี่ยใน stream ผมจะแนะนำเลยนะครับว่าบอทมืดนะครับใครมีแล้วเนี่ยเตรียม9 แม็กแล้วก็เดือนหน้าเนี่ยสมมติไม่มีเกียร์โดนก็หาเกียร์โดนนะครับ ไม่มีเกียร์โดนหาเกียร์โดนนะครับอัพมืด ทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นครับดูครับผมจะแพ้หรือเปล่าไม่รู้แต่ก็เหนื่อยครับอาจจะเห็นชัดเจนเลยครับว่าเนี่ยสมมุติว่าเราเจอทีมที่เขาแบบว่า วางไหวพริบทั้งทีมนะครับผมใช้ไอ้ตัวบาวแง่งขิงครับ เนี่ยกระเด็นทั้งทีมเลยนะทั้งทีมเลยนะครับเพราะว่าเขาใช้ แต่ว่ามันมี cooldown นะมันมี cooldown อยู่นะครับ โอ้โหแล้วพอกระเด็นปุ๊บว่ามันตั้ง cooldown ใหม่เลยนะ โอ้โหเหนื่อยมากอ่ะผมกด auto ดีกว่า ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว อ่ะนะเนี่ยนะครับให้ดูนะครับว่าการวาง Ranger น้อยตัวนะครับค่อนข้างมีผลดีมากๆแล้วเขาก็จัดท่านะเนี่ยผมถึงบอกว่า บางทีการปั้น Ranger พวกเนี้ยไม่ได้แย่นะคือผมก็แพ้ทีมแบบเนี้ยอยู่ค่อนข้างจะบ่อยครั้งนะครับเนี่ยเขาใช้แค่เทนกาโอ้โหเทนกา9 max โอ้โห อันนี้ใช่รู77ไหมเนี่ยนะครับ โอ้โหเทนกา9 max นะครับเนี่ยอย่างที่บอกนะผมบอกเลยว่าตัวพวกเนี้ยมันไม่ได้ควรมองข้ามเลยนะครับและอันนี้คือเขาก็น่าจะจบมาจาก Master 3นะแล้วดูนะครับเนี่ยมาซิลนะครับ เนี่ยแต่ว่าตัวยืนพื้นก็คือตัวบอสมืดนะครับเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยแค่นี้เองนะทีมก็สามารถที่จะตั้งรับได้โหดนะครับแต่ก็เมื่อกี้ก็เห็นนะครับว่าถ้าสมมติว่าผมยิงเขาแตกนะ เพราะว่าผมมีกระเด็นไหวพริบนะครับนี่แล้วเขากระเด็นทั้งทีมเลยเพราะว่าใช้ไหวพริบทั้งทีมเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็การจัดทีมประมาณนี้ยกเว้นว่าใครมีตัวเยอะๆก็อาจจะจัดหลายตัวของผมเนี่ยมันมีตัวเยอะก็เลยจะจัดตั้งรับค่อนข้างจะหลายตัวนะครับแต่ผมได้มาแล้ว อันนี้เกียร์ผมยังไม่ได้ไอ้นี่นะเกียร์เดี๋ยวค่อยมาจัดนะเพราะว่าเพิ่งจะยัดเกียร์ไปเฉยๆครับลองดูว่ามันใช้ได้ไหมเดี๋ยวลองปรับลองใช้งานดูนะครับว่าตัวนี้ทีมผมได้มาเฮ้ยมันโอเคมากน้อยแค่ไหนแต่เมื่อวานปิดลีกก็น่าจะยืนลีกได้อยู่แหละเพราะว่า ตั้งแต่ตอนเย็นก็คือไม่ได้ตี PVP เลยนะครับก็ยังจบที่ Master 3 ได้นะครับโอเคนะครับใครยังอยากจัด Ranger Gear Pack อยู่นะครับทิ้งทวนทิ้งท้ายแล้วนะครับแพ็ค11 ปีครึ่งต้องรีบจัดนะเพราะว่าหมดเวลาก็อดเลยนะครับใครอยากจัดนะครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100%เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30% เลยนะครับทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger นะครับมีแค่ iOS ครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby ครับ Android จัดได้เลยครับถ้าเกี่ยวต้องหา iPhone iPad เปิดกาชากดรับ Ruby นะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับรับเติมเกมอื่นราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับสนใจร้านเติมเกมนะครับปลอดภัยถูกรวดเร็วครับ ACK เลยครับ เป็นเจ้าที่คนในเกม Ranger ไปเติมกันเยอะนะก็ไปจัดกันได้ครับขอให้ได้ Ranger Gear Pack แจ่มๆจากร้าน ACK นะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ